ครับTheGuidelannaนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่กิ่วเสือเต้นครับที่อุทยานแห่งชาติแม่วางครับแล้วก็นี่เป็นอีก หนึ่งถ้ำนะครับ ว้าวนกเขาแมวครับ โอ้ ตัวใหญ่มาก
มันนอน ในถ้ำ
อ๋อ ตัวใหญ่มากครับเมื่อกี้ ไม่แน่ใจว่าในวิดีโอจะเห็นหรือเปล่านะครับมีนกตัวใหญ่เมื่อกี้บินออกไป นก สองตัวแล้วครับมันอยู่เป็นคู่มั้งครับ อ๋อนี่ครับมันมี ขี้นกนะครับอยู่ในนี้ครับ นี่ก็น่าจะเป็นรังของมันนะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ก็เป็นถ้ำ ใน อุทยานแห่งชาติแม่วางครับ กิ่วเสือเต้นครับ จริงๆเดินทะลุขึ้นไปข้างบนนั้นได้เลยนะครับ แต่นี่ครับมาชมธรรมชาติ แปลกตาในนี้ครับ เดี๋ยวลองเดินไปอีกนิดนึงนะ กล้องผมอาจจะโยกเยกหน่อย เพราะผมต้องใช้สองมือนะครับ โอเคตรงนี้ยืนได้ครับ นี่ครับAmazing เชียงใหม่ครับ ต้องมาครับมาเชียงใหม่ต้องมาเที่ยวที่นี่ครับ